โอ้ยผีหลอกกลางวันด้วยผีหลอกผีหลอกผีหลอกเอาเฟซด้วยดิผีหลอกเอาผีหลอกผีหลอกดูผีหลอกดูดิ ผีเด็กสถานีสระโกสินารายณ์จำลองนะครับฮะ ห้ามขึ้นรถไฟนะห้ามขึ้นรถไฟนะน้องชี้หรือว่าลูก ห้ามขึ้นรถไฟนะ สวัสดีครับวันนี้อยู่ที่ไหนสระน้ำโกสินารายณ์ครับ ชี้ไปดูปลาเร็ว ซื้ออาหารปลา อาหารปลาดุก ให้ขนมปังเลยดิ
ตัวใหญ่
นี่จะปีนนะลูกมาชี้
ดังก้อนๆมันโยนไปไกลๆเลย
นี่ดูปลาอะไร
เดี๋ยวตัวใหญ่มันขึ้นกิน
อาทิตย์ให้อาหารปลาเร็ว พี่ให้อาหารปลาเร็วอ่ะ
ขอตาหน่อย
อาทิตย์ให้อาหารปลา ให้อาหารปลา อย่าโยนนะรู้เปล่า ให้ดีแล้วช่องนู้นอ่ะพี่เดินช่องนู้นเร็ว
เลี้ยงหน่อย
เห็นหรือเปล่า
เห็นเปล่า ชี้มาไหนชี้ พี่เวฟให้น้องหน่อยพี่เวฟน้องปลาให้น้องหน่อยดิ พี่เวฟน้ำปลาให้น้องชี้หน่อยดิ
ให้น้องกิน
ให้น้องอาชี้ให้น้องกิน พี่กินยังไงปลากินไม่ได้ลูก ปลาตัวใหญ่กันเลยปลาตะเพียนอ่ะ ที่เป็นได้วางตกนะลูกหรือเปล่า ตัวอะไรอ่ะปลา มีปลาตายด้วย โอ้ตัวเบลอเลยชื่อดิ
นี่อ่างของเลี้ยงปลาเนี่ย
ปลาคาร์ฟเต็มเลยตรงนั้นนะอ้วน ชี้ดูปลาคาร์ฟด้วยชี้ นู่นน่ะ ชี้ดูปลาคาร์ฟนี่น้องชี้ ปลาคาร์ฟเต็มเลยตรงนี้
ใส่หน้าน้อง
ปลาคาร์ฟเสียงเลยนะ
น้องชี้ยิ้มหวานนะ
น้องชี้ อาหารปลาไม่เปล่า ตัวอะไรลูก ปลาตะเพียน น้ำตกมันไม่ไหลอ่ะ
อะไรลูก ใส่หน้านะ
น้ำตกไม่ไหลเลย
ปลาจระเข้อะ ไปไหนล่ะ
น้ำตกไม่ไหลนู่นปลาจระเข้
เออนี่ไงลูกมัน
ป้าจระเข้ โอ้ยผีหลอกกลางวันเอ้ยผีหลอกผีหลอกผีหลอกเอาเพชรด้วยดิผีหลอกเอาผีหลอกผีหลอกดูผีหลอกดูดิ ผีเด็ก <laughs> ผีหลอกผีหลอก โอ้ย ปลาคาร์ฟดิสวยๆทั้งนั้นเลย ก็เลย เต็มไปหมดเลย เอาที่เห็นเปล่า ดูพิพิธภัณฑ์ชุมชนสำนักโกสินารายณ์นะครับ ไปชี้เข้าไปในเร็ว แล้ว เชิญชมมาดูข้างในนะครับ เป็นเส้นทางการค้า ยุคต้นสยามประเทศนะครับ วัฒนธรรมเขมรโบราณ การขุดค้นทางโบราณคดี เราก็ไปเจอ ที่เข้าไปในเร็วป่ะเดี๋ยวมาเลยป่ะ เร็ว ไปเร็วเร็วเข้าไปในป่ะ เอาไว้ดูน้องทีได้นะ ใหญ่ปะไม่ใหญ่มากจะไปคอไหนไปจับได้หรือเปล่า เสร็จไหมชี้เสร็จไหม เอาชี้ก่อนไหมชี้ครับก่อนเร็วครับ มีศาลพระภูมิน้ำทิพย์ ศาลพระภูมิน้ำทิพย์ ชี้ไปแล้วเข้าในเร็วเข้าไป ชี้จะไปจับนะไปโลก อาชีอังเวสเนาะ ตกใจตกใจละไปป้าเดี๋ยวไป พ่อเดี๋ยว เอาชี้เร็วเร็วจับเร็ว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  นี่รถไฟ สถานีสระโกสินารายณ์จำลองนะครับฮะ ห้ามขึ้นบนรถไฟนะห้ามขึ้นรถไฟนะน้องชี้หรือว่าลูกห้ามขึ้นรถไฟนะ ใช่ห้ามขึ้นรถไฟนะ น้องอาชี กับแมว เรื่องของเล่นอีกแล้ว เจอของเล่นไม่ได้อะ เจอไปซื้อทุกที่ครับ เอาอะไรทหารเหรอ
ตัวเดียว
ตัวเดียวพอแล้ว ตัวเดียวพอ <laughs> ให้แต่เล่นเลย เล่นเลยเหรอ เอาตัวนี้เหรอเอาตัวนี้เหรอ ไอ้เค้กกัดแล้วนะเอาเปล่าเอาไอ้เค้กเปล่า เค้กเอาจะไอ้เค้กเปล่าไม่เอาปืนแล้วไม่เอาปืนพอแล้ว เนี่ยไอ้เค้กกินแล้วเนี่ยไอ้เค้กกินแล้วเนี่ยไอ้เค้กกินคนแล้วแล้ว ไอ้เค้กกินคนแล้วเอา สวัสดีครับ